มาเฟียผู้หลงรักเมีย ตัวละคร ไทม์มาเฟียหนุ่มรูปหล่อเจ้าของธุรกิจผิดกฎหมายมากมาย ลิน หญิงสาวผู้ใสซื่ออ่อนโยนทำงานในร้านหนังสือ ปกรณ์เพื่อนสนิทของไทม์ เนื้อเรื่อง ไทม์เป็นมาเฟียหนุ่มที่โหดเหี้ยม ไร้หัวใจเขาปกครองโลกใต้ดินด้วยความน่ากลัว ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งของเขา วันหนึ่งไทม์บังเอิญไปเจอลินหญิงสาวผู้ใส่เสื้ออ่อนโยน เธอทำงานในร้านหนังสือไทม์รู้สึกประทับใจในความงามและความบริสุทธิ์ของเธอ เขาต้องการที่จะได้เธอมาเป็นของตัวเอง ไทม์เริ่มติดตามลินเขาเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ เขาส่งลูกน้องไปข่มขู่เธอเพื่อให้เธอตกหลุมรักเขา ลินกลัวไทม์มากเธอพยายามหนีจากเขาแต่ไทม์ก็ตามเธอไปทุกที่ ในที่สุดลินก็ยอมจำนนต่อไทม์เธอตกหลุมรักเขาโดยไม่รู้ว่าเขาเป็นมาเฟีย ไทม์ดีใจมากที่ลินตกหลุมรักเขาเขาสัญญากับเธอว่าจะปกป้องเธอและจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ แต่ความรักของไทม์และลินก็เต็มไปด้วยอันตรายศัตรูของไทม์พยายามที่จะกำจัดเขา และลินก็ตกอยู่ในอันตรายด้วย ไทม์ต้องต่อสู้เพื่อปกป้องลินเขาต้องเลือกระหว่างความรักและหน้าที่ของเขา ตอนจบ ไทม์เอาชนะศัตรูของเขาได้เขาและลินก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไทม์เลิกเป็นมาเฟียเขาใช้ชีวิตอย่างสุจริตและทำธุรกิจที่ถูกกฎหมาย ไทม์และลินแต่งงานกันพวกเขามีลูกด้วยกันและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป